ภาพถ่ายที่ได้รับการระบุว่าเป็นภาพถ่าย ยู เอฟ โอ ที่ชัดเจนที่สุดในโลก ได้รับการเผยแพร่หลังผ่านไป สามสิบสอง ปี ซึ่งภาพถ่ายดังกล่าวเป็นของนักปีนเขาสองคนที่ถ่ายภาพนี้ได้บริเวณภูเขา Scottish Highlands ภาพถ่ายที่น่าเหลือเชื่อนี้มีชื่อว่าคาวายโฟโตกราฟที่แสดงให้เห็นถึงวัตถุลึกลับรูปทรงเพชรลอยอยู่บนท้องฟ้า ในขณะที่มีเครื่องบินขับไล่บินอยู่ห่างๆ แต่เดิมทีภาพถ่ายนี้ถูกส่งมอบให้กับหนังสือพิมพ์ Daily Record ของสกอตแลนด์ ก่อนที่จะถูกส่งต่อไปยังกระทรวงกลาโหม แต่มันไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนมาก่อน โดยมีการตรวจสอบแล้วพบว่ามันคือของจริง ไม่ใช่การตกแต่งภาพใดๆ ตัวตนของนักปีนเขาทั้งสองคนยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัด แค่ภาพดังกล่าวถูกบันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ห่างจากเมืองเพิร์ธไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว สามสิบห้า ไมล์ ใกล้กับเมืองคาวาย ดอกเตอร์เดวิด คลาร์ก นักวิชาการและนักข่าวเพิ่งค้นพบภาพถ่ายดังกล่าว หลังจากการทำวิจัยหลายปี เขาได้ติดต่อกับเครกลินเซย์ อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพอากาศ ซึ่งเป็นคนเก็บสำเนาภาพถ่ายเอาไว้ หลังจากที่มีการขุดค้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุค เก้าสิบ